ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่ที่พื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ และในวันนี้นะคะ เราจัดงาน OPP สัญจรกันนะคะ ซึ่งนำทีมโดยนี่เลยข่าวแซ่บไฟกมลชัยจำนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคราวกมลนะคะ ว่าทำไมถึงอยากให้บริษัทมาจัดสัญจรกันใน ที่นี่นะคะ
สวัสดีครับผมกมลครับ คืองานที่นี่ที่เกิดขึ้นได้เนื่องจากเราลงพื้นที่มาเป็นปีที่ 3 แล้ว เริ่มจากสวนจำนวน ไม่มากครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสวนอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 40 สวนที่ใช้เวอร์แพน อย่างต่อเนื่องครับ แล้วเราลงพื้นที่ติดตามมาค่อนข้างจะต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทุกท่านเนี่ยอยากได้ข้อมูลที่เจาะลึกนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ด้วย รวมถึงวิธีการด้วยเราจึงเรียนเชิญทางบริษัทนะครับ มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางกลุ่มที่เขาเคยทำตลาดเรื่องปุ๋ยอยู่แล้วนะครับเขามาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วนะครับ ก็อยากจะทำจริงจังนะครับ ให้ในพื้นที่เนี่ยเกิดความเติบโตนะครับ ทางด้านธุรกิจของร่วมกับบริษัทเวิร์คคลาสด้วยครับ
นอกจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ยังสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จัดเต็มทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลผลิตภัณฑ์ และข้อมูลทางด้านการตลาดเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างแผ่นดินทางโซนภาคนี้นะคะ ให้เป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองในทุกๆด้านนะคะ ก็โปรดติดตามชมบรรยากาศในงานกันนะคะ
เท่าว่าแพลนสองสอง
อะไรกันบ้างครับ
ข้าวโพดเม็ดเต่งฝักสวย
ปลูกพืชผักผลไม้
ทั้งปาล์มกล้วยมะม่วงก็น่ามองเวอร์แพลนอยากให้ท่านลอง เชื่อเถิดพี่น้องใช้เวอร์แพลนรวยไว เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น
ปัจจุบันเนี่ย คนส่งเลี้ยงลูกตัวเองเรียนเกษตรก็กลัวว่าลูกเนี่ยนะครับเอามาทำตามคนแล้วก็
เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย ทั้งลองกองเงาะทุเรียนลำไย
อะมิโน
มังคุดผลโต
อันนี้ไคโตซาน
กำไรทุกที่
ไคโตซานนี่ยิ่งแบบ
ดินร่วนสุยรากดินก็ดีแตกหน่อมากมีป้องกันโรคภัย
สีเขาแทบจะไม่มีนะครับ บางเจ้าเนี่ยเขา ก็ใส่สีเหลืองลงไปด้วยเพื่อให้เห็นว่าน้ำมันเป็น
ปรับสภาพทั้งดินและน้ำ ทุ่ ทุกเขตคามใช้แล้วถูกใจ ทั้งป้องกันศัตรูพืชได้เกษตรกรรมทั่วไทย ยั่งยืน
วิกฤตปัญหาเจอก็คือทุกอย่างเลยและละเอียดแบบนี้เหมือนที่ผมมาฟังแบบนี้ ผมไม่ได้มาฟังลูกสวนแต่ปรากฏว่าในห้องมีอยู่3คนที่มาฟังเรื่องนี้บ้างเลย
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนใช้แล้วร้องโอ้โห ฟักแฟงบวบและแตงโมเผือกมันหัวโตข้าวดกรวงงามเวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนเร่งผลให้โต พูดจริงไม่ใช่คุยวอปุ๋ยพันกิโลเข้าเวิลด์แพลนท์สองซอง ข้าวโพดเม็ดเต่งฝักสวย ทั้งปาล์มกล้วยมะม่วงก็น่ามอง